มาแล้วแต่เมื่อเอิญพ่อพะนะ
เป็นครับ โอ้ยขี้ดื้อเลยวันนี้
มื้อนี้แปลงร่างป่ะมื้อเนี่ย มื้อนี้โอ้ย พ่อยังไม่ได้กินมันโดนแล้ว
เลยพอลง
เห็นบ่ คันได้สองตัวให้กินเตี๋ย <laughs> โอ้ยบีมันก่อเสีย
ที่ได้ขอลงลงวะ
<laughs> แซ่บสบู่ยังแซ่บเลย
เพราะว่าอย่างน้อย
เป็นไงพี่หมอนมีเสียงไป
มื้อนี้ให้พี่ออมแอมขึ้นแทนไปก่อนเด้อค่ะมื้อนี้ พี่หมอนยังบ่พร้อมปานใด
เออใครแน่เราเด้อพี่เพียวแต่มื้อนี้บ่มีเสียงใจเย็นแต่ก็สบายใจได้
สบายใจได้
<laughs> วันนี้พี่เพียวไม่มี บ่ถึงดาแท้พี่หมอนบ่มีเสียง
มื้อนี้แมนยูเตะตัวค่ะมันก็เลย
อ๋อ
ขอแน่จักมือว่าซั่นค่ะ แต่ว่าก็บ่มีผลหยังดอกค่ะแพ้คือเก่าหั่นล่ะ
คือน้อยญี่ปุ่นแท้ นี่แม่สองคนนี่แม่
อลิซาเบธ
ซิมิงิซิมิงิ เป็นไดพี่น้องครับมื้อนี้เบิ่งคลิปให้หน่อยเด้อมื้อนี้ถ่ายคักถ่ายแน่ ใช่ล่ะ เบ้ย พาพี่หวานมาหาผู้บ่าวซั่นว่า ผู้บ่าวเซียนน่ะ เอาไปเฮ็ดข้าวตุ้มบ่ เฮ็ดข้าวตุ้มพร้อมบ่เนี่ย ตีว่าเฮ็ดข้าวตุ้มตีเอ้ย
เครื่องดื่มM150ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
นะ
ที่สดแท้100%ตราอร่อยดี
เห็นหน้าพี่หมอนแล้วฝันดีแล้ว
คนหลายคักหลายแน่มื้อเนี่ยป๊าดพี่น้องครับ เขาบ่ได้อีกอะไร
คำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้อง ยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความ เป็นจริง ฝันเอาไว้ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่
ครับเองโอ้ยชุดสวยจังเลยวันนี้ ชุดแม่เบอร์ เอ๊ะโอ้ยย่องคนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ย่องแต่องค์อิงได้ผู้เดียว
นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง
คือน้องเต้นแห้งบ่
ด้วยความ
เนาะน้องเต้นเลยหลดเลยยังคือกันเนาะ
หากคนข้างกายยังเป็นเรา ก็ยังคงเฝ้ากล้าเว้าว่าบ่ สัว แค่ความหวังทางกับอายสา ให้คนข้างหน้าเพิ่นเป็นคนควง ไปโลดเด้อลาบ่ต้อง
คนหลายคักหลายแน่พี่น้องครับโอ้
ห่
มัก
วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียงทาง มาส่งเจ้าไปสมีลา ลายฟ้าให้เขาพายัง
เอ๊ะบ่เนี่ย
บ่เกียบ่คมบ่จมเอีย ระหว่างทางอ้ายมีความ
เจ้าไหนเขายังมุดออกไปได้
สุขหลายยังดี
อีกจากเพลงอีกเพลงนึงมันบอก
ที่ได้เริ่มต้น
ไปเข้าไป
อ้ายเคยเป็นคน
ได้ผู้สาวมาเด้อ
อยู่เคียงข้าง ใจ หลังฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพา เจ้า มา อำเภอสวัสดีครับ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย ฝากผลงานสาวหน่อยอีกทีเลยนะครับเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับเพราะว่าที่เป็น พี่น้องอยู่ทั้งบ้านพี่น้องอยู่หน้าเวที
มาส่งเจ้าไป
นะครับกำลังใจดีๆ
สมีลา ลายฟ้า ให้เขา พา ยัง
กำลังใจดีๆจาก FC
บ่เกียบ่คมบ่จมเอีย ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ
แต่เป็นนุ่มพ่อขนาดแบบนี้ล่ะ
สายฟ้า
แบบพี่ปามี่นี่แหละ
ที่ฝันเอาไว้
แต่ตอนนี้น้อยตอนเป็นนุ่มขนาดคือกันน้ำปามี่นี่แหละ
คงบ่แม่นอายสิพา เจ้า
นะ
แล้วตอนนี้ดิ
ตอนนี้ธรรมชาติลงโทษ
มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทางโชคดีเด้อนางสมหวังที่ปลายฟ้า
เหมือนตุ๊กตาอยู่ในนี่เนาะ มาทำเต้นแล้วมาแบบตุ๊กตา แล้ว
ตาบาร์บี้หมุนได้นะ ถอยแม่ ถอยแม่ ถอยแม่
ขอเช่านี่เด้อ เช่านี่เด้อ มื้อนึงจะไปเต้นรถแห่วันที่ 31
<laughs>
เจ้าค่ะ ไปก็เด้อค่ะ ไม่ต้องพูดไกล
ให้ผู้สาวไปเบิ่งนำแน่
สายตาขึ้นมอง
ฮะ คือว่าย่างลัดไปนี่รถ ไป โอ้ ไปไหว้พระ
เห็นแต่ลมตีฟ้า ทางอุดรก่อนนี้ นกแก้วแหวนแจ้แจ้มอง ความเก่าจะแก้เหลือง ทิ้งอดีตเสื่อม เรื่องราวผ่านที หัวใจเอ้ยบ่อยากเก็บไว้ แต่ก็ลืมบ่มีได้
มื้ออื่นพ้อกันอยู่อีหยังเกาะ นาวัง
บ้านนากลาง อำเภอนาวัง จังหวัด
เอาบ้านนากลาง คนกับอำเภอนากลางนี่คนละหม่องกันแม่นบ่ หนองบัวลำภู แต่ว่าบ่ไกลจากนี่ครับ ประมาณ 30 กว่าโล
ขอถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวไปโพสต์ ถ่ายข้างหลังก็ได้
เฮงๆ ปังๆ นะครับ เอา ส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋ง คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนนะครับ
เอาปกติมันให้เราดิ
บ่เป็นไฟฟ้า